ซื้อมาตอนนั้นได้เป็นหมื่นเลยล่ะ คือว่าเท่านี้
กำไรจังได๋ล่ะ บ่ขาดทุนก็บ่แฮงหรอ
โอ้
มันขาดก็ยังว่ามันขาด
มันขาด
เออ
หมายถึงว่าไปจำนำแล้วคือมันขาด หรือว่าทองมันขาด
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิงครับ บ่ได้พ้อโดนครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเพิ่นไป
หากินคือกบคือเขียดครับ
ไปจำศีลอยู่กับพระฤาษีนะครับ พอดีมื้อนั้นพระฤาษีถืกเขาอูด เขาจูดต่อเฟือง ควันอูดออกจากป่ามา แต่ว่าไอ้ลูกศิษย์เพิ่นกำลังนำก้นมาพี่น้องนี่ หายหน้าหายตาไป บ่ได้ไปไสดอกครับ
บ่ได้ไปไสครับ ก็หา
ไปฟังธรรมอยู่กับพระฤาษีนั่นล่ะ
เจ้าได้อิหยังเด็ดๆมื้อนี้
เอ๊ะ
ได้อิหยังเด็ดๆมื้อนี้
จักสิเด็ดอิหยังแล้วบ่ฮู้สิเอามาจ้ำหยัง จักสิไปเด็ดอิหยังมาจ้ำ
เลขเด็ดนะ
อ้าวบ่
ฮู้จักบ่เลขเด็ด
ก็แนวว่าเด็ดเด็ด ก็จักสิให้ไปเด็ดอิหยัง
บ่ฮู้บ่เลขเด็ด บ่มีเด็ดเด็ดบ่มื้อนี้
มี
มี
แม่น
แต่ว่าห้ามบอก มันสิเคลื่อน
เอามาห้อยไว้หน่อย กล้วยมาแต่วัด
อ่ะ มันสิเคลื่อนแม่นบ่
ฮะ
มันสิเคลื่อนบ่
บ่มีเคลื่อน
บ่
ตอกหลักไว้บ่แฮง มันมีเคลื่อนได้แนวใด
ไอ้อิหยังคั่นน่ะ
ตีผูกไว้อย่างดี
เด็ดๆ ยึด คืออิหยัง
ฮะ
357
เด็ดๆ นี่คือ 357 6439 ครับ
258
357 นี่ นี่ 357 นี่
อ๋อ 257 358
เลขปฏิทินหลวงปู่สุข
นี่ไง
อ๋อ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้
เอ้า แล้วไปอยู่กับพระฤาษีบ่ได้เลขเด็ดบ่
357
พระฤาษีเพิ่นก็อยู่แต่ในป่า เพิ่นบ่ได้ให้เลข
เอ้า
สองตัวเหรอบัง
ฮะ
สองตัวเหรอ
ก็ตัด นั่นล่ะ 57 58 37
พ่อใหญ่บุญโทษ เรามีเด็ดเด็ด
37 73 57 58 แค่นี้ล่ะ
บ่าวโทนกำลังสิบอก
พ่อใหญ่บุญโทษ ไอ้เบิ่งว่าจะมีข่าวดีจักเทื่อนี่
ฮะ
ข่าวดีหน่อย ข่าวดี
ข่าวด่วนครับทุกคน มีก่อน
เออ นี่ นี่ใครครับ อุ้มอิ่มข่าวกระแสจะรับงานพ่อลูกกันนะ บอกก่อนนะ
ข่าวด่วน ข่าวด่วนนั่น
นี่ข่าวด่วน นี่ข่าวด่วน
ข่าวด่วนน่ะมีเหรอแม่นบ่ ข่าวดีครับทุกคน
พ่อช้างกับอุ้มอิ่มจะรับงานคู่พ่อลูก
โอ้ย รับงานอีหยังล่ะ
รีวิวสินค้าครับ
รีวิวหยัง รีวิวไอ้สบงพระฤาษีน่ะ
ยังก็รับหมด ให้แต่ได้เงิน
แล้วพระฤาษีตอนนี้ไปไสแล้ว
ตอนนี้เรารีวิวสินค้าคู่พ่อลูก
มื้อนั้นพระฤาษี
อุ้มอิ่มกับพ่อช้าง
มื้อนั้นพระฤาษีถืกไฟ ควันไฟอูดออกจากป่ามา มาขอกินกาแฟ
อยู่ไส
อยู่นี่
ปาด
พระฤาษีไก่
ขลังขนาด
บ่
เออ กินกาแฟ ส่งกาแฟไปใส่น้ำร้อนมา ตอนแรกสิยกเลยเด้
อือหือ
ตั้งท่ายก ลวกปาก
ลวกปาก เนี่ย คือลวกปากคือฤาษีไหน
เป่าที่เราไป <laughs> โอ้ย ฤาษีอิหยังสิ ฤาษีอิหยังสิถึกน้ำร้อนลวกกันเลยวะ บ่ขลังแล้ว บ่ขลังแล้ว
โอ้ย มาแบบพระฤาษีเนาะ บอกไปเรื่อยๆ
พอไปนั่งอยู่คราวหนึ่ง มีคนมากราบ
นี่
ขอกราบเลยบ่คะ
ขอกราบพระฤาษี พระฤาษีก็เลยให้พรไป เคาะกระหม่อมไปให้เทื่อหนึ่ง
บ่
หลังจากนั้น ขอเงินพระฤาษี
ออ พระฤาษีอีก พระฤาษีให้บ่
พระฤาษีเสียมาแต่ไส เราออกมาจากป่า
เนี่ย
แม่บ้านห้องขา เราบ่ฮู้ว่าอันพ่อไก่อัน
เราเพิ่งออกมาจากป่า เราสิเอาเงินมาแต่ไสมาให้
เรามาขอ
เออ เราอยู่ในป่า เราก็จำศีล บ่ได้
ว่าเจ้าก็บ่
ออกบิณฑบาต
มันบอก
บอกอีหยังล่ะ
อยากกราบก็ให้เรากราบ
บอกบ่ทัน
บ่ได้บอก ก็เราเป็นพระฤาษีออกหลงป่า ถืกควันไฟอูด
นั่นครับพี่น้อง ตกข่าวขนาดใด
นี่เห็นบ่นี่
มาบ่ทัน เอ้า เขาครับ ไป
อ้าว บ่ได้ไปอยู่กับพระฤาษีบ่ เสียไปนี่
บ่ได้ไปอยู่กับพระฤาษี ยังว่าไปหากิน ไอ้คือกบผู้เขียดบ้านฮ้อน ลีอยู่คือกบผู้เขียดที่กบไงนี่ล่ะ
โอ้ย เสียไปว่าแม่นไปจำศีลอยู่กับพระฤาษี กำลังสิถามเลขว่าพระฤาษีให้เลขตัวใด
ก็นี่มาถามเลขเด็ด เลขดัง เลขเด่น เลขดีนี่แหละ
37 37 73 57 75 แล้วก็ 58 85 แค่นี้
นี่ครับ แค่นี้
3775
นี่เนาะ
สามโต
ครับ นี่ล่ะ
บอกหลายๆ โตตรง
คันแม่นบ่ถืกนี่เฮ็ดจังได
ถ้าบ่ถืกก็โตไผโตมัน
อ๋อ
เอามันสิเฮ็ดจังไดได้ มันก็มีคำนั้นตั๊ว
ผู้ใหญ่บุญทน
เบิ่งตี เบิ่งเสื้อก่อนนี่
เบิ่งเสื้อ หันหลังด้วย
เบิ่งเสื้อนี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง
นั่น
พุ่น โอ้ย ต้องลูบ โอ้ย เอาแป้งมา
เอาไปเองตั้งใจใส่ตัวนี้ใช่ไหม
แม่น เพราะว่าเบิ่งแล้วมื้อเช้าเขาว่า สีนำโชค สีนำโชค นำเงิน นำทองเนี่ย
สีส้ม
สีส้ม
สำหรับคนเกิดวันเนี่ย
สำหรับวันจันทร์ สำหรับวันจันทร์
สำหรับวันจันทร์วันนี้
วันจันทร์ของปีนี้
เอาจังซี่ก็ว่าเอาแป้งมาลูบเบิ่ง มันสิออกเลขหยัง
แป้งลูบบ่ได้
นี่ล่ะ ลูบพระยุทธโทษนี่ล่ะ
ลูบบ่ได้
เป็นหยัง
ลูบบ่ได้ แป้งลูบบ่ได้
เป็นหยัง
น้ำมันออก
เออ ไม่ลูบแป้งแนวใด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลูบแป้งมันก็ออกลายพอดี
เอฟซีถามหาเจ้าอยู่เด้อ
เอฟซีถามว่าพ่อใหญ่ช้างไปไสก็นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไป
สร้างบ้านไปไหนไม่เห็นลงคลิปเลย
ไปอยู่กับไอ้พระฤาษีอยู่ในป่าบ่มีสัญญาณนะครับ
บ่มี
ไปจำศีลอยู่ใน บ่มีสัญญาณเน็ต ก็เลยอัพคลิปบ่ได้ มื้อนี้พอดี มื้อนี้ออกมาโปรด ออกมาโปรดญาติโยม นำโชคมาให้
เออ นั่งคู่กันนะแม่
นี่แหละครับ เจ้าของรถแห่
สองคนนี้ครับ สองคนนี้เต็ม เต็มนี่เลย
บ่แม่นเจ้าของรถแห่แหม เจ้าภาพรถแห่
นี่บ่
นี่
โอ้ มื้อนี้ละไปถึง 12 ล้าน เขาจะเอามาเลย
นี่เจ้าภาพรถแห่ครับ ส่วนนี่เจ้าภาพโต๊ะจีน
ครับ โต๊ะจีน อ๋อ
อันนี้ให้แต่โต๊ะเด้
เจ้าภาพโต๊ะจีนกับข้าว
ให้เล่าโลด มาถึงแล้วมี มาให้เราให้เล่าโลดหาโต๊ะ
กับข้าวเอามาเอง
โต๊ะจีน
เอาบังสกอเมียเด้อ ปะนางให้โต๊ะจีนหาโต๊ะละ
ให้หมอลำเลย ไอ้รถแห่เลย
เนี่ย
จากนี่ไปฮอดเฮือนเจ้าสาวอยู่ใน ล้มมาพร้อม
แห่ไปแห่กลับพร้อม
แม่น
เออ บ่ธรรมดา
โคราช
เอ๊ะได้ เอ๊ะได้ผู้สาวเชียงใหม่
นั่นเนี่ยเพิ่นบอกกับพี่น้องว่าสาวเชียงใหม่แอบคนลาวรู้กันสิ
งูน่ะเนาะ
ไม่ว่า
ลูกไข่นะ
เพิ่นห่วงลูกไผ่ว่าซะเอ้ยเพิ่นห่วงลูกชายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ใช่สิเท่าทิมแล้ว
มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะสิถึกรางวัลที่ 1
เดี๋ยวสิ่งหนึ่งเอาเมียเลย
ฮะ
เอาบัง เอาบัง บ่ต้องไปขอแลนนำเขาโลด
เออ แลนนำเขาโลด
แล่นนำเขา เก็บเสื้อผ้าแล่นนำเขาเลย
เออ บ่ต้องไปขอ
ข้อยว่าเจ้าไปอุ้มเขามาเลย
ฮะ
อุ้มเขามาเลย
เอาสั่นเลยบ่
แม่น
เปิด
บ่แล่นนำกัน มันเมื่อย เอาขึ้นรถเลย เนาะ แม่นบ่
แม่น
เออ เอาขึ้นรถมาเลย บ่ต้องไปให้มันยาก
357285 นะคะ
นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ ถ้าบ่ถืกพ่อใหญ่บุญโทษแล้วว่า เราให้เตะบ่
ฮะ ถ้าบ่ถืกสิโดดน้ำ
เอาบัง
บ่ อ๋อ
เอาบัง 357 มันเนี่ย ปืนบ่ หรือเอ็มร้อย
นี่แหละพี่น้อง ให้เพิ่นเถียงกันไปก่อน
โอ้
เอาบัง
ไปหาปืน ไปหาเอ็มร้อยละบาดนี่
285 นี่มันเหล้าบ่แม่น
นั่น สอง
ฟังดูคุ้นๆ นะ เอาบัง
เอา ก็เป็นตัวเลขที่ มันสิอันนี้ เป็นตัวเลขที่
ไปเสี่ยงแบบใด ไปเขย่ามาบ่
บ่ ไปเขย่าจังไหนล่ะ
จับลูกปิงปอง
ก็นี่เด้ นี่ในปฏิทินนี่ 357 นี่เขียนเถินแดงจึ่งขึ่ง
ปฏิทินอันเนี้ยเคยบอกหวยถูกหลายครั้งหลายงวดแล้วนะ
ส่วน 285 นั่นก็เป็นเลขปิงปองมื้อนั้นนี่ กับเลขฝันยายแพง
ตั้งแต่ที่มาวันแรกนะคะ
ส่วนเลข 3773 กับเลขนี่ดิ ทะเบียนรถคันนี้ไปซ่อมมาหมด 2,000 กว่าบาทมื้อนั้นครับ อายุ 37 FC ทักมาถามมื้อเช้า บ่าวโทน เจ้าอายุเท่าใด ข่อยฝันเห็นเจ้ามื้อคืนแล้ววะ
บ่ 37 ติกะสัน พ.ศ.
37
เท่าไหร่ เองเกิด พ.ศ. เท่าไหร่
29
29 คือหลายโตเถอะวะ เดี๋ยวปากกามาจดก่อน
โอ้ย ไปจดแนวใด
มันหลายโพด 29 37 เด้อพี่น้อง 258 285 แล้วก็ เอ้ย เลขรถพ่อลุงนำแน่ ดีดี เมียนรถพ่อลุง อะไรนะ 1310 ใช่ไหม นั่นแหละ โอ้ หลายแฮง มันบ่ถือตัวใดก็ต้องถือตัวหนึ่งอะ ถ้าสิหลายขนาดนี้ ไปแล้วบ่ บ่ บ่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากคุณพี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ